สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มไอคอน หรือการเข้าสู่เว็บไซต์ Rotary Time Bank แบบทางลัด ทำยังไงกันนั้น เราไปเริ่มกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เป็นวิธีการเพิ่มไอคอนของโทรศัพท์ Android ค่ะ ขั้นตอนแรก ให้เราสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าไปที่ Chrome แล้วพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทม์แบงค์ ขีด โรตารี่ ดอท โอ อาร์ จี แล้วให้เราคลิกเข้าไปที่เว็บได้เลยค่ะ จะขึ้นมาเป็นหน้าเว็บไซต์ของ Rotary Time Bank นะคะ หลังจากนั้นให้เราสังเกตที่มุมด้านขวามือของโทรศัพท์นะคะ จะมีจุดสามจุดเรียงกันอยู่ ให้คลิกไปที่จุดสามจุด แล้วจะขึ้นแถบเมนูมานะคะ หลังจากนั้นให้เราหาคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลัก กดเข้าไปเลยค่ะ และจะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาให้เราตั้งชื่อของไอคอน และกดเพิ่มค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาจะเป็นวิธีการเพิ่มไอคอนของโทรศัพท์ iOS ค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ให้เราสแกนเข้าไปที่ คิว อาร์ Code หรือเข้าไปที่ Safari แล้วพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทม์แบงค์ ขีด โรตารี่ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะคะ เข้าไปที่เว็บเลยค่ะ เสร็จแล้วจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้กดตรงที่รูปสี่เหลี่ยมที่มีลูกศรชี้ขึ้น อยู่กลางหน้าด้านล่างของจอโทรศัพท์ค่ะ เสร็จแล้วจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาค่ะ เมื่อเราเลื่อนขึ้น เราจะพบคำว่า Add to Home Screen ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วจะขึ้นหน้านี้ค่ะ ให้เราตั้งชื่อไอคอนของเรา แล้วกดเข้าไปที่ Add ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ จะมาสอนวิธีการลบคุกกี้ หรือการลบข้อมูลการท่องเว็บใน Google Chrome ของเราค่ะ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่า เวลาที่เราเข้าไปกรอกข้อมูลในอินเทอร์เน็ตสมัคร Rotary Time Bank ของเราค่ะ ทำไมบางทีมันถึงเด้งออกมา มันถึงกรอกข้อมูลไม่ได้ กดถัดไปแล้วมีปัญหา หรือแม้แต่การใส่รูปภาพ แล้วรูปภาพอัปโหลดเข้าไปแต่มันกลับไม่มีภาพอยู่ในนั้น มันกดบันทึกข้อมูลไม่ได้ เกิดจากตรงนี้แหละค่ะ ก็คือการที่โทรศัพท์ของเราไม่ได้เคลียร์ข้อมูลพวกคุกกี้ พวกการท่องเว็บเลย มันเลยทำให้โทรศัพท์ของเรามีปัญหาค่ะ ทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะเข้าไปที่ปุ่มของ Google Chrome ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะมาเจอหน้าเว็บของ Google ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้คลิกไปที่จุดสามจุดอยู่มุมด้านขวามือนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีแถบเครื่องมือให้เลือกค่ะ ให้เข้าไปที่ประวัติการเข้าชมค่ะ เมื่อคลิกประวัติการเข้าชมแล้วนะคะ มันจะมีอยู่ตรงด้านบนจะเป็นตัวหนังสือสีเงินเงินนะคะ เขียนว่าล้างข้อมูลการท่องเว็บ ให้เรากดเข้าไปที่ล้างข้อมูลการท่องเว็บได้เลยค่ะ กดล้างข้อมูลค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการล้างข้อมูล ต่อมาจะเป็นวิธีการลบคุกกี้สำหรับ iPhone เข้าไปที่ตั้งค่าโทรศัพท์ของ iPhone เมื่อคลิกเข้ามาแล้วหาคำว่า Safari คลิกเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดไปที่เคลียร์ประวัติการเข้าชมใน Safari และกดยืนยันข้างล่างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่จะสมัคร Rotary Time Bank อย่าลืมเข้าไปเคลียร์ข้อมูลก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ